Back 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 BACK
เออ
เออ
<laughs>
back
อันนี้ลงลิงกันวะครับ ดันเจียนลิงแม่นะ
ใช่แต่อันนี้
ใช่ใช่นี่แหละเนี่ยเดี๋ยว
อันนี้
อ้าวเหรอ
รอลุ้นบอสสุดท้ายแล้ว
ชนะมาแล้ว
<laughs> ว่าจะได้ป่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ลิงมัน drop ไอ้บอสสองไงเราไม่ได้เมื่อกี้ฆ่าไปแล้วไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรออ๋อ ต้องรอพรุ่งนี้อะ
เออ
ผมรอซื้อลิงอยู่นะ
เออ
เดี๋ยวให้ถ้าได้ลิง
ดึงไปดึงไป
แท็กกลางๆ พอดีให้คนละอันอย่างเงี้ย
ใช่
ผู้ที่เขาลงกันรัวๆนี่ยังไม่ได้กันเลยมีคุณยูได้หนึ่งอันใช่ไหมผมได้หนึ่ง
เออเพิ่งได้ตัวเดียวกันลงรัวๆเลยมันตอบยากอยู่เหมือนกันเออเดี๋ยวถ้าได้แล้วเดี๋ยวให้เออ
คุณโมนี่ไม่รู้ได้ยังวะ ยากอยู่นะ
อ่าครับผม
ช้านี่ก็เพิ่งได้
อันนี้อาดาน่าตัวใครครับ
เออชานั่นแหละ
ตัวช้า
เออตัวชา
ของเขาชอบพวกสายเวท
อืม
ลบลบลบ
เฮ้ยหลบ
โอ้โหแม่งถีบก่อนเลย คุณโมเขาหลบทันหรือเปล่าวะเขามองเห็นใช่ไหมว่า
ทัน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 
เพราะว่าบางทีถ้า
ผมเลยต้องยืนคู่กับเขาได้แหละ เดี๋ยวพอหลบเขาจะได้หลบ
ใช่ เพราะถ้าเล่นฮิลมันจะไม่ได้ล็อกบอสอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เรียกกลางแมปเลยอะ ลบลบลบ
เฮ้ยทอร์นาโด
โอ้2-0แล้วจบแล้วครับผม
<laughs> อะไรบอลยูโรอ่ะ
ครับผม
อ่า
ได้ดูไหมครับ
ไม่ได้ดูนะฮะ
อ๋อ
<laughs> เออแต่รู้อยู่ว่าช่วงนี้มันมีบอลยูโรเออ
อ๋ออิตาลีโดนสวิตเซอร์แลนด์นำ2-0เหลือเชื่อ
เอา อันนี้ชิงยัง
ยังครับ
อ๋อยังนะ
Ancient Horn Mantle ไอตัวใหม่อะไม่เคยฆ่า
อยู่แก้ ลบลบลบ
เฮ้ยลบ
อ๋อ ไม่มีดีดด้วย
เฮ้ยคุณโม
เฮ้ย
โอ้
มันยังตาย ไประวังลงไม่ได้นั่นน่ะมันมีแบบลงแล้วตายด้วยนะ
เกือบเกือบ เออ อันตรายอันตราย เกียร์ห้านี่แม่งโคตรถึก
อ๋อนี่มันเป็น skirmish เหรอ
ใช่เป็นดัน instant เลย
โฟร์นอต
ลบลบลบ
เฮ้ยโอ้โหสวยแล้วทอร์นาโด
ตายเปล่า
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ เมื่อกี้แม่งโดนตันไปดิ
มันโดนอันตรายเพราะว่ามันดูดแบบยาวยาวกว่าไอ้ท่าจีบ
เฮ้ยคุณโมคุณโมเฮ้ยเกือบ
โดนบอสนี่ตายเลยนะถ้าจิ้มโดนบอสตายเลย
เออ ขอรับมันไว้ อย่าลืมขอรับมันด้วยอีกสองรอบ
มีกลุ่มคนอยู่ ready ถาม ready ไหม
กลุ่มไหน
เออแม่งตันดีจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยลบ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 
เฮ้ยหลบแล้ว โอ้ยถีบ
30 40
เออแม่งถีบกระเด็น ไปกลางๆหน่อย
ผมเข้ากลุ่มมาไปคนหนึ่ง <coughs> จะทำ skirmish แต่ผมบอกว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่นะ
เออ
อ่าเออ
ถ้าเกิดยังไงก็
เซอร์เคอร์มิดอะไร เซอร์เคอร์มิดไหน
มันเปิดเวลอะไร
เออ
นี้ทำเลเวล30 ถึง 40 skirmish Rate of Water
เลดเมดอะเลดอวอเตอร์
Rate of Water อันนี้ครับ อันนี้มันอยู่
มันอยู่แมปไหนนอตดาวป่ะ
Not down ใช่
อ๋อ
For us the darkness
นอตดาวนี่ ฟอร์นอตฟอร์นอตเออฟอร์นอต
This is for
อยู่ในดันฟอร์นอต
ไอ้ตรงนั้น อุ้ย
ทอร์นาโด
ลบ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 
อะไรวะ Guard Arkaven entrance right
การากเวนนี่อันเดิมอันเดิมที่เราไปลงมา
ย้ายป่ะ
ย้ายเลยย้ายเลย มาตรงนี้ก็ได้เออ นั่นแหละเออเดี๋ยวผมอยู่เสานี้กัน
ชอบ <coughs> ชอบไอเสียงตอนมันคินใส่อะเสียงกระดิ่ง
อืม
อ๋อ
ยกเว้นกระดิ่งสัตว์ขี่เนี่ยรำคาญชิบหาย
<laughs>
เออ
Yes correct yes correct yeah Duo oh no problem is for that.
เฮ้ยแม่งไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ยิงไปให้ไกลให้ ไอ้ตัวนั้นนะ
เฮ้ยลบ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 
อย่าไปดึง
ลบลบลบ
อย่าไปดึงมันนะ โอ้ย
เฮ้ยคุณยูล่วงว่ะนะหลอด
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง เฮ้ย
ต้องการอีกคนหนึ่งเหรอครับผมโอ้โหเป็นการลง skirmish สามคนครั้งแรกนะ
เออ มันให้ลงไปช่วยมั้งเออ
ให้แม่งมากลางเสาหน่อยวะ
เออ
หอยลบลบ
เฮ้ยทอร์นาโดอีกอะ ไงไอ้กิกเกิลตัวนี้มันตามคุณโมนี่หว่า ยิงไปก่อน
โอเค I'm looking for a healer now I found a hunter โอ้ไม่เป็นไรครับผม heal ได้
เออ
เออ นั่นแหละเวลาลงดันจะเป็นอย่างเงี้ย
ได้
healer กับแทงอาจจะขาด
ได้
DPS 6 คนแล้วก็จะมองหน้ากันแล้วใครแทงวะจะถาม
อืม
เขาบอกว่า you nice โอ้โหผมขนาดนี้ละ
ได้
เขาเล่น
เฮ้ยหลบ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 
เป็น เขาเล่นแชมเปี้ยน ผมเล่น Beyonding แล้วก็
อ๋อ เปลี่ยน
Hunter หนึ่งคนลุม perfect
เออเฮ้ยคุณโมโดนไปละ
I can tank DPS
คุณโมไปโดนไปไหนไปละ โอ้ไปหลบฝั่งโน้น
โอ้ยมาละ ตามไปกลางๆก่อน
โอ้ฮิวผมระดับเทพครับผมไม่ต้องกลัว
ได้
ยืนใกล้ๆก็พอยืนไกลก็คือโดนส้นตีนจบ แต่ Hunter ก็คือยืนนิ่งอยู่แล้วไม่เป็นไร
อืม
Hunter ส่วนมากเขาจะยืนเป็น range กันใช่ไหมเขาจะไม่ใช่ปืน melee เออไอไม่ใช่ปืนดิอาวุธ melee เขาเท่าไหร่ดาบ
ใช่ใช่เปลี่ยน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 มุมเปลี่ยนมุม เฮ้ยสุดสวยแล้ว
ลบลบ
สวยแล้ว
เออใช่ปืนนะปืน
คุณโมมาไม่ทัน
ว่าครับเป็นเกม Hunter มีปืนนะผมเกมนี้ไม่มี
ใช่เขาจะยิงกันแบบห่างๆพวกมีอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ว่าครับ Hunter เขาใช้ปืนได้ที่นี่ไม่มี
<laughs>
ฝั่งนี้นะ
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
แต่ฮันต้องอยู่ใกล้ๆฮิวนะบางทีฮันไปยืนไกลๆก็ตายอะฮิว
ใช่
ถ้าคนไปยืนสุดจอนั่นแหละส่วนใหญ่จะเป็น คนเล่นใหม่ไม่ค่อยรู้ตำแหน่งไง
กลัวตายไง
มันจะคิดว่าแบบอยู่ไกลสุดอะคือปลอดภัย อันนี้คือเป็น common sense ทั่วๆไป
เออผิดแล้ว
ไม่ตายก็ใช้เหรียญมิทิวชุบครับผม รวยจัด
<laughs>
คนอยู่ระวังอายุ
เอ้ยแต่ถ้าในดันนี่มันไม่ได้มั้ง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่น่าจะได้
ใช่ในดันไม่ได้ลบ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 ด่วนด่วนเลย
โอ้ยโดนถีบ
ไอ้กีเกิลนี่มาอีกแล้ว เกะกะชะมัด
ด้วย
เออ ไม่ให้มันน็อกไป
เฮ้ยพายุแม่งตามแล้วรอบนี้
เฮ้ยมาทางนี้ละ
ย้ายเปล่า
<laughs> อ่ะบอกคุณโอโมมาทางนี้มันก็ตามนี้ <laughs> ตามคุณโอโม
ตามมันตาม
เออตามคุณโอโม
ปึ๊บปึ๊บ
<laughs>
เฮ้อ
ตามคุณโอโม
ตรงนี้ว่าไกลๆหน่อย ไปลบลบลบ
โอ้ยลบทอร์นาโด
3 ล้านนะอย่าเพิ่งทิ้งจอย
ใช่ อย่าประมาทนะเดี๋ยวขี้แตกอีก
โอ้จะทิ้งจอยแล้วอีกล้านนึงจะทิ้งจอย
ไม่ต้องมาตรงนี้
อ๋อ ว้าวไปลูก ไปลูกนี้แม่งตามแทงไว้ ของวิ่งไปปุ๊บปุ๊บ
คอร์รัปชันเหลือสอง
ละ
นี่มีสวีทจูส
เออ
โอ้ลบ
เฮ้ยลบลบอ๋อ summon ไม่ใช่ summon summon
ลบลบลบ
summon summon อ๋อต้องหลบนี่หว่าถูกแล้ว
อ้าว ดูน็อตฟอร์เปล่า
นึกว่ามัน summon มี
เดี๋ยวถึง
อันนี้
โอ
จอย
อะไรครับ
เค
บิงอ๋อ
3 ล้าน
บิง โอ้โห กรอบรูปเขาน่าจะประมาณสัก10 ปีแล้วคนเนี้ย เกือบ
เออ
<laughs> เออ
ปี 10 ปีมันจะมีสองกรอบรูปมันจะมีอันนึงเป็นแบบ มอดอด้วยเหลืองๆดำๆเฮ้ยเฮ้ยอยู่แม่งไล่ เอาลบ
เฮ้ยทอร์นาโด ทอร์นาโดทอร์นาโด
เฮ้ยโมไม่หลบอ่ะ
ผมถามเขาว่าผมถามเขาว่าเขาเล่นกี่ปีครับเกมนี้
เอ้ยอะไรวะ ถ้าบอก10 ปีอะ
10 ปีก็ต้องถามว่าคุณเคยออกไปเหยียบหญ้าไหมครับ
<laughs>
เออ
เล่น10 ปีเอ้ยไม่ได้ว่า master นะ หยอกหยอก
10 ปี ปีน่าจะได้ของแถมมาเยอะแล้วล่ะ
โอ้13 ปีบวกโหด
ของแถมเยอะแล้ว
ผมต้องเขียนว่าโหดโหดกับ master guild ผมอีก13บวก
เออ
ว้าว
ของผมก็น่าจะ13เหมือนกันนะเท่ากับเขาแหละ เอ้ยลบลบ
ลบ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  ลบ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 
2 ล้านแล้วนะ2 ล้าน
เฮ้ย อุ๊ยตกใจนึกว่าหมดยังไม่หมด หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ต้องรอมันหมุนรอบนึงก่อนเถอะ
อ๋อเขาบอกว่า
ร้อย
I'm really into PvP at more
เอ้ยใช่ต้องไปเอเทโมนะ
โอเค
PVP
item นั่นคืออะไรMonster Play เหรอ
ใช่ ถ้าของคุณเคนเข้าไปตอนเนี้ยเข้าไป map มันอะมันจะ scale level เป็น150ทันทีเลย โอ้โห
อ๋อแล้วผมอยากอันนี้เล่นเป็นตัว
ลบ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 เร็ว
แต่มันก็จะนิ่มๆนะ
ฝั่งนี้แม่ง
มันเป็นแบบ
ฝั่งนี้แม่งเยอะเกินไปละ
สเกลแบบกล้ามลมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ มันให้เลือดก็จริงแต่มันตัวมันจะเบานะแค่นั้นแหละ
อืม เฮ้ยคุณโมพลังหมดเอ้ยลบ
ลบ อานาโด
ตายไปนะคุณโมมาไม่ทันนะ
ลบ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 
ทันเปล่า
ทัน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 
โอ้ย
ทันทันทัน
ชอบทิ้งจอยอ่ะ
เหลือล้านห้าละล้านห้า แม่งโคตรถึกใช่ไหมตัวนี้
อย่าเพิ่งทิ้งจอยกัน
หนังหนายิ่งกว่าเกล็ดมังกรอีกนะเนี่ย <laughs> นกหาอะไรไม่รู้
เฮ้ย
เอ้ย แม่งเยอะแล้ววะ โอ้ย โอ
ต้รงคุณยูอะเยอะเลยตรงคุณยูอะ
ย
<coughs> ลงมาก่อน
เออ
ผมแทงอยู่ตรงกลางๆสองหินน่ะเลือกได้สองข้างจะเอาข้างไหนก็ได้
เออ
เฮ้ยลบ เฮ้ยคุณโม่ทันเป้ล่าคุณโม่ทันเปล่า
โอ
ทิ้งจอยอีกแล้วทิ้งจอยอีกแล้ว
ทันทันทัน โอเคเฮ้ย
เหลือล้านหนึ่งเนี่ยได้จังหวะทิ้งจอยแล้วเนี่ยจะทิ้งจอยแล้วนะระวังไว้
โอเคหายแล้ว <laughs>
เลือดล้านหนึ่งนี่แบบมือเริ่มคันๆแล้วจะทิ้งจอย <laughs> รู้เลย
ถามว่าเขาจากยุโรปหรือว่าอเมริกา
อื้อหือ power หมด
400,000 400,000 ป้ายลบ
โอ้ยทอร์นาโดแม่งมาอีก
เอ้ยสตัน
อื้อหือ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งทิ้งจอยนะ60,000 60,000
เฮ้ยกว่าจะตายได้
17 นาทีครึ่ง ดีนะมันไม่มีเลนเนี่ย
อืม
มีเลนนี่คือโดนแล้วเนี่ย7:30นะ
อืม
ว้าว
อันนี้คนจาก USA
เออ
สายฮิวนะ ใช้ป่าวะตัวหลัก
สายฮิว
ตัวหลักใครใช้ป่ะ
สายฮิว
มียัง
เออถามคุณโนโมเอาเปล่าถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเอาก็ได้ไปให้รูนคีเปอร์
เออ
เซนทองอะ
โซลูชัน
ทองบล็อกนี่ไม่ได้ใส่ดีกว่า
โอโม คุณโอโมเอา ไหม
เออ ถามคุณโนโมก่อนเอาไหม เอ็ก skill นี้เหรอ skill นี้ไม่ได้ใช้หรอแต่เรา damage
อันนี้
เรา damage ยังไม่ใช้